วัดประดับจังหวัดสิงห์บุรีเป็นวัดที่พนักงานของขสมก.ได้บวชเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่นี่เองผมได้มีโอกาสมากราบพระนวกะภิกขุที่นี่ด้วยครับ ครับแล้วตอนนี้ผมก็อยู่กับท่านประยูรช่วยแก้วนะครับผู้ช่วยผู้อำนวยการเขตการเดินรถที่1นะครับซึ่งท่านเป็นผู้รับผิดชอบโครงการทัวร์ไหว้พระของขสมก.นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่ประยูรครับทำไมต้องเป็นทัวร์
ครับ
ไหว้พระ9วัดนะครับ
ครับเดิมทีโครงการนี้ก็มีมาตั้งแต่ปี
ครับ
2549 นะครับ
ครับผม
เนื่องจากว่าตอนนั้นเราก็ประสบปัญหาเรื่องเศรษฐกิจภายในประเทศบ้านเราเนี่ยนะครับ
ครับ
รัฐบาลก็มีนโยบายว่าให้คนไทยเนี่ยได้ ท่องเที่ยวในประเทศนะครับ
ครับผมทำไมต้อง9วัดนะครับ3วัด7วัดไม่ได้เหรอครับ
ก็9วัดก็ถือว่าเลข9เนี่ยคนไทยเป็นความเชื่อของคนไทยนะครับว่าเลข 9เนี่ยเป็นเลขมงคลสูงสุดนะครับเพราะฉะนั้นทำอะไรก็ถือว่า
อืม ครับผม
จะ
อืม
มุ่งถึงความก้าวหน้าด้วยนะครับ
ครับ ท่านประยูรครับ
ครับ
ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางไปที่ไหนต่อครับ
ครับเดี๋ยวเราจะไปที่วัดพิกุลทองกันนะครับจะไปนมัสการหลวงพ่อแพรนะครับ
อ๋อ อ๋อตอนนี้เรายังไม่หมดเรื่องคุยนะครับเดี๋ยวเราไปคุยกันต่อดีกว่านะครับ
ครับครับครับเดี๋ยวไปคุยกันที่วัดหน้านะครับ
โอเคครับผม ท่านประยูรครับโครงการนี้มันเกิดขึ้นมาได้ยังไงอะครับ
วันหยุดเนี่ยรถประจำทางของเราเนี่ยซึ่งมีอยู่ประมาณ 3,000 กว่าคันเนี่ย
ครับ
เราเองก็ใช้ในวันหยุดประมาณสัก 2,800 คันก็จะมีเหลือรถส่วนหนึ่งประมาณ
อืม
20% นะครับที่ว่าเราจะไม่ได้ออกมาวิ่งบริการประชาชน
ครับ ครับผม
ก็เราก็นำรถส่วนนี้ออกมาวิ่งบริการกับประชาชน
อ๋อจัดทัวร์ซะ
โดย ครับโดยจัดออกมาวิ่งบริการทัวร์
ครับ
ลักษณะไปเช้าเย็นกลับนะครับ
อื ม
โดยเฉพาะเราจะเน้นคนที่ ตั้งแต่ระดับรากหญ้าขึ้นมานะครับเพราะว่ากลุ่มคนพวกนี้
อ๋อ
ไม่ค่อยมีโอกาสได้ไปท่องเที่ยวนะครับเพราะว่าลำพังไปลำพังด้วยตัวเองเนี่ย
ค่าใช้จ่ายสูงด้วย
ค่าใช้จ่ายสูง
ครับ
แล้วก็จะไปไหว้พระเส้นทางต่างๆเขาก็ไม่ค่อยชำนาญเขาก็ไม่รู้จัก
อืม
หรือว่าไปเองบางทีก็2วัด3วัดก็หมดเวลาแล้วเพราะว่าไม่ได้
ครับ
มีแผนไว้ชัดเจนนะครับแต่ว่าถ้าไปกับเราเองเนี่ยเรามีแผนชัดเจนว่า
อืมครับ
เวลาไหนเวลาไหนเราจะไปที่วัดไหนบ้างเพราะฉะนั้นไปกับเราเนี่ยทุกเส้นทางเนี่ยจะต้องครบตามแผนนะครับ 7วัด9วัดต้องครบหมดนะครับ
ครับผม ครับ ต้องครบหมด
ครับผม
ท่านครับและการทัวร์โดยทั่วไปเนี่ยมีแค่ คนขับกับกระเป๋ารถเมล์เหรอครับไม่มีมัคคุเทศก์อะไรอย่างเงี้ยเหรอครับ
ของเราเองเนี่ย
ครับผม
ในรถแต่ละคันแต่ละคันเนี่ยจะประกอบด้วยพนักงานขับรถพนักงานเก็บค่าโดยสาร
ครับผม
และก็จะมีผู้นำเป็นผู้ควบคุมในรถคันนั้นๆนะครับโดยผู้ควบคุมคนนี้นะครับ
อืม
ก็จะได้รับการอบรมในเรื่องของการให้บริการการนำ
อื ม
ลูกทัวร์
ครับผม
เสร็จแล้วก็ในเรื่องของการให้ข้อมูล จุดสำคัญและประวัติศาสตร์ต่างๆเกี่ยวกับวัดเกี่ยวกับสถานที่ต่างๆ
ครับครับ
นะครับก็จะได้ ให้ความรู้กับลูกทัวร์ไปด้วย
อืม
ว่าลูกทัวร์ที่มากับเราส่วนหนึ่งจะได้ในเรื่องของความเพลิดเพลิน
ครับ
ส่วนหนึ่งก็จะได้ความรู้ติดตัวกลับไปด้วยนะครับ
ครับ
ฝั่งนี้นะครับก็จะเป็นวัดนะครับเป็นวิหารหลวงพ่อแพรฝั่งนี้ก็เป็นหลวงพ่อใหญ่นะครับเรากราบไหว้นะครับมีพระพุทธทองเนี่ยนะครับฝั่งขวามือนะครับ เป็นพระองค์ใหญ่นะครับ ที่พระคุณพ่อแพรเป็นคนจัดสร้างนะครับ
ท่านครับอย่างผมเนี่ยถ้าสมมุติผมจะเดินทางมาที่อู่เดินรถเขตหนึ่งเนี่ยครับแล้วก็มาซื้อตั๋วเนี่ยผมสามารถไปได้ไหมคนพิการอย่างผมเนี่ย
ครับ ก็ทำได้เหมือนกับคนปกตินะครับเพราะว่าเราเองเนี่ยเราสามารถดูแลได้ตั้งแต่คนพิการคนปกติได้เหมือนกันหมดนะครับเพราะว่าพนักงานเราเนี่ยได้รับการอบรมมาอย่างดีในเรื่องของการบริการก็สามารถดูแลได้คนทุกประเภทนะครับแม้แต่ชาวต่างชาติฝรั่งมาอะไรมาก็มาใช้บริการก็มีเยอะเหมือนกัน
ทั่วไป ครับผม ครับ ได้เหรอครับ
ครับ
อย่างการขึ้นรถเมล์อะไรอย่างเงี้ยทำยังไงครับ
ก็ถ้าเกิดว่า ในทางที่สะดวกที่สุดถ้าเกิดว่ามาลำพังตัวเองเนี่ยบางทีอาจจะไม่ได้แจ้งล่วงหน้าเนี่ย
ครับผม ครับผม
อาจจะ ไม่สะดวกนิดนึงแต่ว่าถ้าเกิดว่าแจ้งล่วงหน้าว่าจะมีคณะผู้พิการมาหรือจะกี่คนแล้วแต่
ครับผม
ในวันทริปนั้นๆเนี่ยเราก็จะจัดพนักงานดูแลเป็นกรณีพิเศษอย่างเช่นเราเคยมีแค่2
ครับ อื ม
คนอาจจะเพิ่มเป็นอีกคนเป็น3
ครับ
คน
อืม
จะได้อำนวยความสะดวกขึ้นนะครับเพราะส่วนหนึ่งเราไม่ได้มุ่งในเรื่องของผลกำไรเท่าไหร่เรามุ่งอยากจะให้
ครับผม ครับ
ผู้ด้อยโอกาสระดับรากหญ้าทั้งหลายเนี่ยได้มีโอกาสไปท่องเที่ยวเหมือนกับคนระดับกลางระดับสูงนะครับ
ครับผม เห็นบอกว่ารถเมล์นี่ก็มีลิฟต์
มีครับมี
ที่ พับขึ้นลงได้ใช่ไหมครับ
ครับ ก็รถกลุ่มนี้ก็จะมีส่วนหนึ่งหลายคันเหมือนกันนะครับก็จะใช้วิ่งในเส้นทางปกติไว้บริการสำหรับผู้พิการ
อ๋อเหรอครับ ครับผม
วีลแชร์โดยเฉพาะเลยนะครับก็ถือว่าสามารถขึ้นลงได้โดยสะดวกเช่นกันนะครับ
ตอนนี้เราก็อยู่ที่วัดพิกุลทองนะครับ ซึ่งเป็นวิหารของหลวงพ่อแพรนะครับ อย่างนั้นเดี๋ยวเราเข้าไปกราบไหว้พระกันดีกว่าครับผม
ครับเดี๋ยวข้างในก็มีทำพิธีเชิญเลยครับ
ครับผม วัดพิกุลทองจังหวัดสิงห์บุรี เรียกกันทั่วไปว่าวัดหลวงพ่อแพร เป็นพระอารามหลวงชั้นตรี หลวงพ่อแพรหรือพระธรรมมุนี เป็นพระมหาเถราจารย์ ผู้ทรงคุณธรรมอันประเสริฐ ตลอดชีวิตของหลวงพ่อได้บำเพ็ญสาธารณประโยชน์ แก่พระพุทธศาสนาอย่างอเนกอนันต์ จนได้รับการขนานนามว่าเทพเจ้าแห่งลุ่มแม่น้ำน้อย วัดนี้เป็นวัดที่ประดิษฐานพระพุทธสุวรรณมงคลมหามุนี หรือหลวงพ่อใหญ่ เป็นพระพุทธรูปปางประทานพรที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย มันบูดยังเนี่ย
ครับ
โอ้แต่แข็งมากครับ
ในบ่อนี้ก็มีปลาสวายเยอะมากเลยครับ
ท่านผู้ชมครับ ถ้าได้นมข้นหวานจะดีมากนะครับ ขอนมข้นหวานด้วยครับ สวายครับ ตัวประมาณ4 โลได้
เดี๋ยวเราจะเข้าไปที่กุฏิที่ไว้สังขารของหลวงพ่อแพรนะครับเสร็จแล้ว
นี่หรือเปล่าครับ
ครับแล้วก็ จะนิมนต์พระ มาสวดบังสุกุลให้กับหลวงพ่อด้วยนะครับ
โอ้เหรอครับ
ครับเดี๋ยวเราไปพร้อมกันเลยนะครับ
ปิดทองครับ